หลังการติดตั้งเราก็จะมีทดสอบการใช้งานนะคะ ลื่นลองดูการใช้งานนะคะ ลื่นไหลไหม โอเค นี่บานแคบนะคะ โยกมากไม่ได้เดี๋ยวมันกระแทก เนี่ยค่ะ ก็ทดสอบการติดตั้งการใช้งาน เราก็ทดสอบการล็อกค่ะ โอเคล็อกแน่นสนิทนะคะ ระบบ Multi-Lock ล็อกหลายจุด แต่ก็การล็อกก็ใช้งานได้ดี แล้วก็บานก็ ลื่นไหล ในชุดนี้ขนาดไซส์บานเดี๋ยวจะใส่ให้ในคลิปนะคะ นี่เป็นการกระแทก ตัวการกระแทกนะคะ โอเคก็ฝาปิดสกรูเรียบร้อย งานสีดำ handle มือจับ แดดแรงมากๆเลยค่ะ เห็นไหมเอ่ย จับ วันนี้มือจับด้านนอกจะเป็นครึ่งกลมๆนะคะ ก็คือจะไม่ได้ติดตั้งกุญแจล็อก เพราะว่าล็อกจากภายใน ตัว จุดล็อกก็เหมือนเดิมนะคะ เป็น Multi-Lock ให้เยอะเหมือนเดิม 1 จุด 2 จุด 3 จุด 4 จุด บานขนาด 2 เมตรนะคะ 2 เมตร 2 เมตรกว่าอะไรพวกนี้ก็จะให้ประมาณนี้ ชุดงานบานสีดำนะคะ เลยอันนี้ก็จะเป็นพวกรอยต่อรอยเชื่อมต่างๆ ก็เชื่อมมาจากโรงงาน รับประกันน้ำให้เข้าค่ะ ระบบรางเวลาฝนสาดมาตรงนี้นะคะ ก็ น้ำก็จะไหลออกตรงนี้ค่ะ เนี่ยก็จะเป็นระบบรางระบายน้ำเดรนน้ำของ UPVC ค่ะ นี่ค่ะ ตัววงกบหรือตัวเนี่ยก็จะเชื่อมสนิท แล้วก็ขอบมุมต่างๆ เชื่อมสนิทค่ะ ภายในกรอบตัวเนี้ยวงกบกับตัวบานเนี่ยเสริมเหล็กค่ะ ใส่เหล็กให้ทุกชุดทุกงานที่เราผลิตนะคะ เพื่อความแข็งแรง อันนี้เป็นแบบมีกุญแจค่ะ ติดตั้งแบบมีกุญแจ เป็นงานประตู ข้างนอกค่ะ ประตูหน้าบ้าน ล็อกภายนอก พี่ทำงานได้เลยจ้ะไม่เป็นไรหนูรีวิวงานไปด้วย บ้านชุดนี้เป็นงานกระจกใสนะคะ โอเค ตัวนี้เป็นตัวกันกระแทกเห็นไหมคะ เวลาเราเลื่อนบานอย่างนี้นะคะก็จะกันกระแทกได้ นี่ค่ะ งานมีฝาปิดสกรูเรียบร้อยนะคะ ระบบล็อก Multi-Lock ล็อกหลายจุดในหนึ่งบานอย่างบานนี้สูงประมาณ2 เมตรก็จะมีจุดล็อกอยู่1 จุด 2 จุด 3 จุด 4 จุด ตัวข้างบนตัวนี้นะคะ เป็นอุปกรณ์กันยกนะคะ ก็คือเป็นอุปกรณ์ safety อย่าง เวลาที่เราจะถอดบานที่มีขโมยมีอะไรเขาจะถอดบานได้โดยการยกบานออกแต่ตัวเนี้ยมันจะติดบานตัวนี้ค่ะจะยกไม่ได้ เวลาประกบนะคะก็จะ ประกบแน่นแน่นสนิทปิดแนบแน่นเป็นอย่างนี้เลยนะคะ นี่ภายใน แดด บ้านลูกค้าท่านนี้ location บ้านวิวสวยมากเลยนะคะ สนามหญ้าหน้าบ้าน ตัวกุญแจค่ะ แวววาวสวยงามไม่เป็นสนิมนะคะ ตัวกุญแจเราจะให้3 ดอกนะคะในชุดหนึ่งอันนี้ลูกค้าเก็บไปแล้ว งานก็ตามนี้เลยนะคะ อันนั้นเป็นอลูมิเนียมชุดเก่าค่ะที่ถอดออก เดี๋ยวก็จะได้ กำจัดไปจากเนี่ยวงกบอลูมิเนียมชุดเก่าที่ถอดออกค่ะ